มาสมัครเป็นมือกีตาร์หน่อครับพี่แล้วเอ็งเล่นแนวไหนได้บ้างล่ะได้ทุกแนวครับพี่งั้นโซโลเลย <ท plugin> เดี๋ <ท plugin> ยวตั้งสายแป๊ดนะครับตั้งแนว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 เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว,ไ,วไดีแล้วครับงั้นเริ่มเลย <ท ăn wie Ouais> พอได้ไหมครับน้องใช้เอฟเฟกอะไรอะ่ะเสียงกระแทกปากหน้าดูสรุปรับไหมครับตอนนี้มือกีตาร์เต็มขาดแดนเซอร์พอเต้นได้เปล่า